ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดบิ๊กซีจังหวัดอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาถ่ายร้าน 3เซียนต้มโคล้งหม้อไฟนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะเลยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ 3เซียนต้มโคล้งหม้อไฟนะคะ ต้มโคล้งปลาย่างห้าสิบบาทนะคะ อืม นี่น้ำซุปหม้อใหญ่ๆนะคะ ใส่มาเลยจ้า เต็มเต็มเลยนะคะ อืม อืม สุดยอดจ้าพ่อค้า วันละสองร้อยตัวเหรอคะพ่อค้า อืม คน จัดร้านได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะพ่อค้า
น่าจะเข้าปีที่สามแล้วครับ
เข้าปีที่สามแล้วนะคะ ชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นะคะ เขาก็มีการปรุงแล้วก็ใส่นะคะ ใบผักชีมะนาวค่ะ อืม แล้วก็ใส่เห็ดค่ะ บางวันก็ไม่มีเห็ดใช่ไหมคะพ่อค้า
ใช่ครับผม แล้วแล้วแต่ครับผม
อืม
<laughs> ถ้าไปเดินตลาดแล้วก็
นี่ อืม
ท่านมี
ถ้าไปเดินตลาดแล้วมีก็หยิบมา ซื้อมานะคะอ๋อ โหยดูแบบวิธีการเอาก้างออกแบบสุดยอดมากๆค่ะ
ลูกเหรอเนี่ยพี่
อืม
ลูกสาว อ้าวเหรอ อ๋อ
อืมนี่ค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
จัดนะครับ
อืม รสจัดนี่คือใส่พริกเหรอคะ
ครับผมเข้มข้นนะครับ
อืมเข้มข้นเลยใช่ไหมคะ เออ
อ๋อถ่ายรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
<laughs>
ต้องโป๊กมาย่างคุยกับลูกค้าหน่อยครับผม
ต้ม ต้มโคล้งปลาย่าง อ่า
ตัวสปาเกตตี้อันนี้ใส่
อ๋อ
ใช่ครับ อ่า น่าทานครับพี่แซ่บหน้าบิ๊กซีเลยครับผม
ค่ะ อ่าหน้าบิ๊กซีเลยนะคะ
ร้าน
<laughs> โมรีวิวพูดน้อยใช่ไหมคะ <laughs> โอ้น่ากินมากขอบคุณค่ะ นี่
ชุดละห้าสิบบาท
ชุดละห้าสิบบาทนะคะ ได้ปลาตัวหนึ่งเลยนะคะ อืม
คุ้มไหมครับตัวเดียว
คุ้มค่ะ
อะไรนะครับ เดี๋ยวผม
อืมแล้วตลาดนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขาย เขาขายได้ประมาณสักบ่ายสามครับเริ่มขายได้ยันสองทุ่มครับ
อ๋อ ค่ะ อ่าแล้วอันนี้คือสูตรมาจากไหนอะคะพ่อค้า
เป็นคนชอบทานต้มยำอยู่แล้วครับผมแล้วก็
อืมอืม
ไปลองทานร้านอาหารแถวเนี้ยมันก็ชอบชอบทานต้มยำปลาย่างอยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนชอบทานอยู่แล้วอ๋อ
ครับต้มยำชอบรสจัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรคะทำไมถึงได้มาขายเป็นอันนี้คะ
ก่อนก็ทำงานทั่วไปนะครับรับจ้างอะไรทั่วไปนี่แหละ
ค่ะ
เงินเดือนไม่พอใช้
อ๋อก็เลยแบบว่า
<laughs> มันไม่ค่อยมีเวลาครับผม
ค่ะ
แต่ขายค้าขายมันก็ดีอย่าง
อืมค่ะอิสระดีนะคะ
ครับผม อยากหยุดก็หยุดอยากขายก็ขายครับ
อืมโอเคค่ะพ่อค้าอันนี้ปลาปลา
ปลาสวายย่างลมควันครับของดีอยุธยานะครับ
อ๋อ เป็นปลาสวายย่างลมควันนะคะอ่า นี่เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ
แป๊บนึงนะครับ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ อืม โอ้โห เร็วมาก
กินปลาเยาวราชเลยจ้า
น่ะก็เดี๋ยวไปแบ่งกันกิน ปลาให้เดียวถือมั้งดิ
เอารถเอานั่นมาติดแม่แถวเอี้ยมกับบัว
ได้นะครับผม เอาถุงนึงครับครับ
เรียบร้อยนะคะ ถุงหนึ่งนะคะ
รสจัดนะครับ เอารถไม่จัดครับ ข้างหน้าครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ว้าว กลิ่นหอมมากๆ
ไปแล้วครับผม
อืม
นี่ครับ ครับรสจัดนะครับ
อ่าต้มโคล้งถุงหนึ่ง อือหือ
ใหญ่ครับผม
ใหญ่มาก ที่ว่าสมุนไพรเก้าชนิดนี่อะไรบ้างอะคะ พอจะบอกได้ไหมคะ
หลักหลักๆก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
อืมอืม
สามขั้นตอนครับผม
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นสมุนไพรที่สูตรเฉพาะของผมครับ
สูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ
ครับผม
อ่า พริกเพิกคั่วเอง
ใช่ครับทำเองหมดเลย
นะคะ อือหือ น่าทานมากค่ะทุกคน
ได้ครับผม รสจัดไหมครับมาด้วยกัน
เจ้าเดียวกัน
ครับ
เจ้าเดียวกัน <laughs>
สั่งแล้ว
อ่า
ไม่กลัวบังเขาไงก็เลย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโมเอาชุดหนึ่งจ้าพ่อค้า
รสจัดนะครับ
รสรสพอดี
ดีนะ
อ้าวรสแซ่บเลยเหรอ
แซ่บเลยเนาะแซ่บ
โอ้แล้วเขาจะกินได้ไหมเนี่ยเธอ
ให้พ่อค้าออกสักหน่อยนะครับ คือจัดจ้านผมเลย
<laughs>
ลองใส่มัน
น้ำปลาจ้ะ
พ่อค้านี่คล่องแคล่วมาก
พ่อค้าคล่องแคล่วมาก อืม อย่างนี้เลย อืมได้ปลากันแบบเต็มเต็มตัวหนึ่งเลยนะคะ นี่ เห็ดหมดแล้วใช่ไหมคะ เห็ดหมดแล้วนะคะ ว้าว เรียบร้อยนะคะ อืม
นะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ห้าสิบบาทค่ะทุกคน นี่ น่าทานมาก
โอ้พี่ รสจัดไหมครับ
หมูอ่ะพี่ว่าพี่แพ็คเลยมาสิบสองอัน อันนี้ของใคร
ฝา
วันนี้โมก็มากับช่อง แม็กกี้ ชาแนล นะคะ ทำเร็วมาก มีแต่คนสั่งรสจัดเนาะ <laughs> เชิญค่ะ ลูกค้าเยอะเลยนะจ๊ะทุกคน
พี่พร้อมเพย์เบอร์นี้แซลมอนใช่ปะ
อืม
แล้วก็รสจัดแล้วของพี่ของผู้หญิงเมื่อกี้แยกแยกปลา แล้วปลามัน
นี่ข้างหน้า ใส่
อืม
แล้วก็อันต่อไปแยกปลา
ก็ยังฝาได้มาแล้ว
อืม
ต่อไปรสจัดเดี๋ยวเอ้ยแยกปลาก่อน แยกปลาแล้วก็รสจัด
ได้แล้วครับ
ปลาทั้งหมดข้างหน้านี้หมดยังคะ
นี่ครับร้อยสุดท้ายเลย
ร้อยสุดท้ายแล้วโอ้โหต้องรีบมาเลยนะคะทุกคน
เฮ้ย ลืม จะทอนฝาเขาเฉยเลย
อ๋อนี่แยกน้ำ
ใช่ครับผมแยกน้ำกลับบ้าน
อ๋อแยกน้ำก็ได้นะคะ
โหเสร็จแล้วรสจัดของพี่ผู้ชาย
อ่า โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อค้า